ชาวเน็ตอ้าปากค้างหมอดูเคยทักคิมซอนโฮเรื่องผู้หญิงแม่นจนขนลุก ชาวเน็ตนะคะได้ย้อนคำทำนายหมอดูชื่อดังนะคะที่เคยออกปากทักพระเอกมาแรงอย่างคิมซอนโฮนะระวังนะคะชีวิตจะพังเพราะผู้หญิงแล้วก็แฟนเก่านั่นเองนะคะเนื่องจากกระแสข่าวของคุณคิมซอนโฮนะพระเอกซีรีส์ฮิตนะคะอย่าง Hometownchachacha นั่นเองนะคะที่กำลังตกเป็นข่าวประเด็นฉาวอยู่ตอนนี้นะคะโดยโดนกล่าวหาว่าเป็นพระเอกดังนะที่บังคับให้แฟนตัวเองเนี่ยไปทำแท้งนั่นเองนะคะจนล่าสุดชาวเน็ตเนี่ยมีการขุดคลิปวิดีโอนะคะชื่อ Today's One Night Rising Actor Kim Son Ho Face Be Careful with This นั่นเองนะคะหรือ 2 วัน 1 คืนชะตากรรมของนักแสดงดาวรุ่งคิมซอนโฮระวังด้วยนะซึ่งถูกโพสต์เมื่อ 8 เดือนที่แล้วนะคะบนแอปจูจง IGTV นั่นเองนะมาเผยแพร่อีกครั้งนะคะแล้วก็กำลังได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนั่นเองนะคะเนื่องจากกรณีข่าวฉาวเนาะโดยคลิปวิดีโอดังกล่าวนะคะหมอดูชื่อดังรายหนึ่งของเกาหลีเนี่ยได้ออกปากตักเตือนพระเอกมาดอบอุ่นคนนี้ว่าระวังจะตกเป็นข่าวฉาวในปี 2564 นั่นเองนะคะโดยเธอเนี่ยได้ระบุว่าคุณควรระวังนะคะผู้หญิงรอบตัวคุณโดยเฉพาะแฟนเก่านั่นเองนะตัวคุณคิมซอนโฮเนี่ยเขามีรูปลักษณ์นะคะที่หล่อเหลาแล้วก็ใจดีกับผู้หญิงทุกคนนะดังนั้นจึงเป็นเรื่องง่ายที่จะทำให้ผู้หญิงเข้าใจผิดนั่นเองนะคะควรหลีกเลี่ยงการกระทำเหล่านั้นให้ไกลคิมซอนโฮเนี่ยจำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนบุคลิกตัวเองนะไม่ฉะนั้นนะคะในปี 2561 นะเขาอาจจะถูกเปิดเผยนะคะแล้วก็ประสบกับปัญหาใหญ่นั่นเองนะคะซึ่งจะนำไปสู่ข่าวฉาวแล้วก็ข่าว gossip นะเพราะฉะนั้นนะคะการหลีกเลี่ยงที่ดีที่สุดก็คือควรตั้งใจทำงานอย่างหนักนั่นเองเพื่อนนะคะสามารถรับชมคลิปรายการได้จากลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะหากเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะ